โครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ แก่กำลังพลกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัว เป็นโครงการที่กองทัพบกจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัว ได้ประกอบอาชีพเสริมที่ตนเองและครอบครัวมีความถนัด เพื่อให้เกิดรายได้ และสามารถดำรงชีวิตเลี้ยงดูตนเองได้อย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
สวัสดีครับกับผมพันเอกบุญจินสุขชูกำลังพลปลดพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โครงการมาตราสามสิบห้าสามารถช่วยให้มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวและทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับกับผมและครอบครัวก็ มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น อุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์จ่ายตรงเบิกได้ เรื่องหลักๆที่โครงการเข้ามาช่วยเหลือก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่าย ปกติผมก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว พอโครงการเข้ามาช่วยเหลือผมก็สามารถมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้นทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณเดือนละ สามถึงสี่พัน บาทโครงการนี้ช่วยเหลือผมและครอบครัวได้มากโดยเฉพาะตัวผมเองซึ่งปกติ จะใช้ชีวิตไปในแต่ละวันโดยเปล่าประโยชน์ไม่อยากจะทำอะไรเพราะด้วยอาการเจ็บป่วยของผมเองบางครั้งก็รู้สึกเบื่อแต่พอมีโครงการเข้ามาผมก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในอีกแบบหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองมีงานทำใช้เวลาไม่เสียเปล่าไปวันๆสามารถแก้ปัญหาอุปกรณ์ ที่เสียหายในขั้นต้นได้ด้วยตนเองที่สำคัญคือผมมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาสาสมัครทหารพรานหญิงน้อยยางนอก สังกัดกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก โดยครอบครัวพร้อมใจเสนอโครงการเลี้ยงกระบือพันธุ์พื้นเมือง ซึ่งเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ได้โครงการนี้มา ความเป็นอยู่ดีขึ้น ครอบครัวมีรอยยิ้ม คุณภาพชีวิตดีขึ้น ได้อยู่กับครอบครัว ตอบแทนพระคุณอุปการี ไม่เหงาเหมือนเมื่อก่อน ขอขอบคุณศูนย์ประสานงานมาตรา สามสิบห้า ของกองทัพบก สมาคมแม่บ้านทหารบก กรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก และบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ที่ให้เงินสนับสนุน ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกนิพนธ์สิริคำเพ็งครับเป็นผู้ปกครองของ นางสาวกนก พรสิริคำเพ็งผู้พิการนะครับ ก่อนหน้าที่จะได้ทำโครงการนะครับชีวิตในครอบครัวก็ลำบากผมต้องไป ช่วยราชการที่ต่างๆเพื่อที่จะมีรายได้เพิ่มมาช่วยเหลือครอบครัว เนื่องจากว่าแม่บ้านเองก็ต้อง ลาออกจากงานมาดูแลลูกสาวได้รับการช่วยเหลือมา ก็ เป็นการซื้อจักรปักคอมพิวเตอร์ซื้อโปรแกรมโน้ตบุ๊กซื้อปักเย็บ
ในนามของตัวแทนผู้ดำเนินโครงการขอขอบพระคุณ ผู้บัญชาการกองทัพบกประธานแม่บ้านสมาคมแม่บ้านกองทัพบกและบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดผู้สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ กับผม พันโทสมชายเรียบร้อย กับผมจบจากนักเรียนนายสิบเหล่าแพทย์ และได้บรรจุลงรเก้าพันหนึ่งและกับผมได้ปะทะกับผู้ก่อความไม่สงบจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งกับผมได้รับการดูแลจากผู้บังคับหน่วยและสมาคมแม่บ้านทหารบกมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดตลอดมาและเงินที่ได้จากบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนตลอดเวลาที่สมาคมแม่บ้านทหารบกเข้ามาดูแลและให้คำแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ผมได้รับก็ผมขอขอบคุณบริษัทช.การช่าง จำกัดมหาชนผู้บังคับหน่วย มณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดและแม่บ้านสมาคมมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดขอบคุณมากครับ
กองทัพบกขอขอบคุณสถานประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนโครงการจนสำเร็จเรียบร้อยด้วยดีเสมอมาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากองทัพบกจะได้รับการสนับสนุนจากท่านอย่างดีเช่นเดิมในโอกาสต่อไป ท้ายที่สุดนี้ กองทัพบกขอให้คำมั่นสัญญาว่า เราจะตั้งมั่นให้ความช่วยเหลือในการส่งเสริมให้กำลังพลกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัว ได้มีอาชีพ มีรายได้ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นได้อย่างยั่งยืน
ขอขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ